สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้นนะครับท่านกำลังรับชมในช anel ของต้นยูสคาร์เกรด A ศูนย์รวมรถมือสองนะครับแล้วก็วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเช่นเคยนะครับศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพคัดเกรด A ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้ผมมารีวิวตอกย้ำนะครับความสวยงามของเจ้า Toyota Fortuner 3.0V นะครับปี 2014 ไมล์ 90,000 นะฮะคันนี้เป็นสีบรอนซ์ปรับสภาพตอนนี้เกือบสมบูรณ์แล้วนะฮะเหลือแค่ตัวแผงประตูเท่านั้นที่ทำการเก็บรายละเอียดตรงบริเวณ ตรงมือจับแผงประตูด้านในนะครับผมของฝั่งคนขับนะฮะให้มันสวยงามขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เพราะมีรอยน้ำหอมที่เป็นคราบน้ำหอมอยู่ก็เก็บรายละเอียดให้ โดยรวมตอนนี้ไปที่ 90% แล้วนะฮะเหลืออีก 10% เท่านั้นในการปรับสภาพรถวันนี้ก็มารีวิวนะฮะอัปเดต นะครับสวยๆอีกคันหนึ่งนะฮะหลังจากที่รีวิวกันไปแล้วนะฮะก่อนปรับสภาพสำหรับคันนี้ 3กไก่พพาน2187นะครับ Toyota Fortuner 3.0V นะครับปี 2014 รุ่นก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัว Midnight นะฮะคันนี้สีบรอนซ์สวยเลยราคา 665,000 บาท ไมล์ 90,000 กิโลสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะฮะคันนี้ นี่นะครับตอนนี้ต้องบอกว่ายังว่างนะครับยังไม่มีเจ้าของถ้าใครสนใจคันนี้ต้องรีบนิดนึงสภาพสวยมากนะครับคันนี้รถสวยๆดีๆแบบนี้หายากนะครับ รถสวยคุณภาพเกรด A ใช้งานน้อยๆไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกอไมล์นะฮะ ไมล์ 90,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับสีสวยรายละเอียดรอบคันสวยงามหมดจดนะครับตอนนี้ขัดสีฉวีวรรณให้เรียบร้อยนะฮะตัวสีรถฉ่ำและเงามากๆเลยนะฮะชุดโคมไฟด้านหน้าใสนะครับผมเป็นโคมเลนโปรเจคเตอร์ นะฮะกระจังหน้าสีโครเมียมใสเลยไฟสปอตไลท์มาครบนะครับเดี๋ยวมาดูความสวยงามนะฮะคันนี้กันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะอัปเดต รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะรุ่นขายดีนะฮะ Toyota Fortuner โฉมหน้าแชมป์ปี 2014 3.0V ไมล์ 90,000 ราคา 665,000 บาทนะครับ สีบรอนซ์สวยงามนะครับคันนี้ ด้านข้างของเขานะฮะล้อแม็กเดิมๆขนาด 17 นิ้วนะฮะเป็นแม็กอัลลอยเดิมๆคู่ตัวจากศูนย์เลยคันนี้เป็นตัวก่อนปรับโฉมเป็นตัว Midnight Shine นะครับ นี่ครับสภาพเดิมๆนะฮะยางนะครับเดิมๆเลยนะฮะ แม็กขอบ 17 นะครับได้แม็กขอบ 17 นี่นะครับคันนี้ ตัวยางปี 2019 นะฮะ ยางปี 19 ดอกยางยังลึกอยู่เลยนะฮะใช้งานได้อีก 2 ปีโดยประมาณดูนะฮะตัวยางลึกมากเลยนะฮะดอกยางเต็มเลย นะครับกระจกด้านข้างพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยแล้วก็ตัว ภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยนะฮะปี 65 นะครับตัวหลังคาด้านบนนะฮะเป็นแหลกหลังคาดำนะฮะตัวหลังคานะฮะแหลกหลังคาเป็นสีดำแบบยกนะครับผม กระจกทุกบานเดิมแท้จากศูนย์ติดฟิล์มลามิน่าให้เรียบร้อยทุกบานเลยนะครับ นี่ครับกระจกทุกบานเดิมแท้จากศูนย์โตโยต้านะฮะมี auto alarm ให้ด้วยนะตัวกันขโมยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะฮะสีรถสวย นะสีเดิมสีเต็มจากโรงงานเลยเดิมๆนะครับคันนี้ รายละเอียดรถสวยเดิมบันไดข้างเดิมๆเลยนะฮะเป็นสีดำ standard คู่ตัวจากศูนย์เลยนะฮะยางปี 19 4 เส้นนะครับ ล้อแม็กอัลลอยขนาด 17 นิ้วนะฮะเดิมๆคู่ตัวจากศูนย์เลยนะครับด้านท้ายของเขานะเป็นตัว 3.0 D4D VN Turbo ตัวไฟท้ายนะใส ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม นี่ครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะกล้องมองหลังมีให้สำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่น 3.0 ดีเซลนะฮะขับเคลื่อน2ล้อ นะด้านล่างก็มาพร้อมล้ออะไหล่นะครับผมให้มาครบเลย นะฮะมีระบบ VSC กันลื่นไถลให้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะด้านบนนะสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3มีครบเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ หัวน็อตคันนี้เดิมๆเลยนะฮะด้านท้ายของเขาหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยขันนะครับผมรถสวยคุณภาพเกรด A คันหนึ่งนะครับ เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 90,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะราคา 665,000 บาทเท่านั้น เบาะแถวที่3นะฮะสามารถพับเก็บแขนข้างได้แบบนี้นะฮะ นี่นะครับพับเก็บแขวนข้างได้เลยนะครับ ตัวพรมต่างๆก็สมบูรณ์นะครับผม นี่นะครับเบาะด้านหลังนะฮะพับเก็บแขวนข้างได้เลย อุปกรณ์คู่ตัวพื้นฐานนะครับถุงเครื่องมือนะฮะและก็แม่แรงล้อยางอะไหล่ด้านล่างนะฮะมาครบเลยนะครับ เป็นแอร์เพดาน3ตอนนะครับผมนี่ครับ เป็นระบบแอร์เพดานนะฮะหัวน็อตเดิมฝาท้ายเดิมนะฮะไม่มีขยับเลยหัวน็อตเดิมๆเลยนะครับ รถสวยมากๆสำหรับคันนี้ นะฮะถ้าใครชื่นชอบรถ Toyota Fortuner นะฮะกำลังหารถสภาพ เกรด A ไว้ใช้งานนะฮะไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกอไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์ก็ 90,000 กว่าโลเท่านั้นเองซึ่งค่อนข้างหายากนะฮะสำหรับคันนี้ ใช้งานน้อยนะครับคันนี้เป็นรถบริษัทนะครับเป็นรถทดแทน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานน้อยคุณภาพเกรด A แน่นอนนะฮะ นี่ครับผม ด้านข้างซ้ายและขวาเดิมนะครับผมสีสวยนะครับ มีตัว cruise control ให้ด้วยกระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะฮะผมไม่มีการเปลี่ยนกระจก กระจกเดิมแท้จากศูนย์โตโยต้าทุกบานเลยนะครับ นี่นะครับไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะฮะเดิมแท้จากศูนย์ทุกบานนะครับผมรถไม่เคยมีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำ ตีลังกากับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอนนะฮะติดฟิล์มลามิน่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฮะตัวฟิล์มลามิน่านะครับผม กระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะฮะไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะครับคันนี้ ภายนอกรอบคันสวยนะฮะปรับสภาพให้กริบเลยคันนี้นะฮะ ขัดเงาลงสีให้ใหม่นะฮะลงเงาให้ใหม่นะครับ สีฉ่ำนะฮะสีเงามากนะฮะ ตาไฟใสนะกระจังหน้าใสกิ๊กเลยนะครับ คันนี้สวยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของภายในคันนี้กันหน่อยว่าตอนนี้ปรับสภาพแล้วภายใน จะสวยกิ๊บขนาดไหนนะฮะตามมาเลยครับ นี่นะครับราคา 665,000 บาทเลขไมล์ 90,000 กับ 100 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้ เลขไมล์เดิมๆนะฮะไมล์ 90,000 กับ 100 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ สภาพภายในนะฮะสวยกิ๊บเลยนะฮะดูพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยไม่มีเยินเลยนะครับผมบริเวณผิวสัมผัส นะก้านพวงมาลัยนะเดิมๆเลยนะฮะ standard เดิมๆไม่มีรอยก่อนไม่มีรอยสึก นะฮะไม่มีรอยถลอกนะครับผม ตัวเบาะคนขับนะครับปรับไฟฟ้านะครับนี่ครับตัวเบาะ ปรับสภาพเบาะให้ใหม่สวยเนียนกิ๊บเลยนะฮะเหมือนได้เบาะใหม่ไปเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ สวยมากๆเลยนะฮะด้านในของเขา สวยสะอาดมากๆเลยด้านในนะครับผม ไมล์ 90,000 กว่าโลนะครับผมคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ5 speed แล้วนะฮะ นี่ครับเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อน2ล้อนะฮะ บริเวณคอนโซลก็เป็นที่วางแก้วนะครับ คันนี้มี Navigator นำทางด้วยนะครับระบบหน้าจอ DVD กล้องหลังและก็ระบบ Air Auto นะฮะ คอนโซลสวยนะครับเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะผิวพวงมาลัยเดิมสวยไม่มีรอยถลอกเลยนะครับแล้วก็มีมาพร้อมระบบตัวล็อกความเร็วคือ Cruise Control นั่นเองนะครับ กระจกพับข้างปรับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มีเพิ่มไฟหน้าปัดเรือนไมล์แล้วก็ไฟระดับไฟหน้าด้วยนะครับผม สัญญาณการขโมยมีให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามเดิมๆนะฮะคันนี้สวยมากๆเลยนะฮะไมล์ 90,000 ราคา 665,000 บาทเท่านั้นเองตอนนี้ปรับสภาพ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ วันนี้เรามาอัปเดตรถสวยงามอีกคันหนึ่งนะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์7ที่นั่งนะครับ 3.0V ปี 2014 นะครับราคา 665,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สีบรอนซ์เงินสวยใสนะฮะ ไมล์น้อยไมล์ 90,000 นะครับผมไมล์ 90,000 โลเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับเบาะกริบเลยนะฮะ บริเวณแผงประตูเดิมๆสวยกริบเลยนะฮะสวยใส นี่นะครับไร้ที่ติเลยคันนี้นะครับผม คุณภาพรถเกรด A จริงๆนะครับคันนี้ ใครได้ไปนี่คุ้มแน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดได้ไปถือว่าโชคดีนะครับคันนี้ได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้ค่อนข้างหายากสำหรับไมล์ขนาดนี้ รถปี 14 นะฮะไมล์วิ่งไม่ถึง 100,000 โลนะครับ ไมล์วิ่งแค่ 90,000 โลเท่านั้นเองนะครับ สวยกริบเลยนะฮะดูเพดานนะครับ บริเวณเพดานสวยงามนะครับด้านในสวย คอนโซลสวยเบาะสวย นะฮะภายนอกภายในสวยเดิมนะครับ นี่นะฮะใครสนใจนะฮะรีบโทรเข้ามาที่เบอร์ 095 056 6926 นะฮะหรือว่าโอนจองล็อกไว้ก่อนได้เลยนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน นะครับ คันนี้ยังว่างนะฮะยังไม่มีเจ้าของถ้าใครสนใจต้องรีบนิดนึงนะครับ Toyota Fortuner 3.0V นะครับปี 2014 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อน2ล้อสีบรอนซ์ ไมล์ 90,000 นะครับผมไมล์ 90,000 ราคา 665,000 บาทเท่านั้นนะครับ ดูรายละเอียดตัวรถนะฮะสวยงามเดิมๆเลยนะครับ ทั้งภายในภายนอกนะฮะตัวหลังคานี่เดิมๆเลยเบาะเดิมสวยกิ๊บเลยนะฮะปรับสภาพพื้นผิวเบาะให้ใหม่ นะครับผมนี่ครับ สวยงามมากๆถ้าใครสนใจต้องรีบเลยนะครับคันนี้สวยจริงๆนี่นะฮะตัวพรม ผ้ายางมีครบเลยนะครับ ด้านหลัง แล้วก็ตัวเบาะนะฮะด้านหลังก็เดิมๆเลยสวยงาม นี่นะครับ ใครชอบใครสนใจคันนี้นะครับผมแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์นะครับ 095 056 6926 หรือว่าโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ 095 056 6926 Toyota Fortuner คันนี้นะครับตอนนี้ปรับสภาพให้สมบูรณ์นะครับผมพร้อมใช้งานแล้ว นะครับในราคา 665,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รถสวยมากนะครับ คันนี้ยังว่างนะครับยังไม่มีเจ้าของถ้าใครสนใจต้องรีบนะครับผม นะฮะรถมาไวไปไวจริงๆนะครับหลังจากรีวิวคลิปนี้ไปแล้วอาจจะติดจองนะครับ ถ้าใครสนใจรีบนิดนึงนะครับผมจองก่อนนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะโอนจองล็อกรถเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะฮะนี่ครับกระจกเดิมทุกบานเลยเมื่อสักครู่นี้ด้านฝั่งนู้นชี้ไปแล้วนะฮะ นี่ครับกระจกเดิมทุกบานเลยนะฮะไม่มีการเปลี่ยนกระจก นะฮะไม่ว่าบานเล็กบานใหญ่เดิมแท้ทุกบานเลยนะฮะไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะครับ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะครับ สภาพภายในนะฮะมองมุมไหนก็สวยนะครับ นี่ครับสวยกิ๊บเลยคันนี้นะฮะมองมุมไหนก็สวยสวยเดิมจริงๆนะฮะ สภาพรถสวยมากนะครับ เบาะคู่หน้านะฮะปรับพื้นผิวเบาะหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับเนียนเลย เบาะเนียนใสเลยนะครับเหมือนได้เบาะใหม่ไปเลยคู่หน้านะฮะ เกียร์อัตโนมัติ5 สปีดนะครับผม คอนโซลสวยนะครับ นี่ครับมาพร้อมระบบแอร์ออโต้นะครับผม USB AUX นะครับ เปิดแอร์หลังการลื่นไถลจุดบุหรี่มีครบเลยนะฮะตัวแปลงไฟนะครับ คู่มือต่างๆมาเต็มเลยนะฮะมาครบเลยนะฮะ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับตรงนี้ สองฝั่งซ้ายและขวา ช่องแอร์ปกติเลยนะครับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม พวงมาลัยก็เป็นระบบ multifunction นะฮะสวยงาม ใครสนใจคันนี้นะฮะรีบหน่อยนะครับผม 665,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รถสวยคุณภาพเกรด A นะฮะเจ้า Toyota Fortuner 3.0V ปี 14 นะก่อนปรับโฉมเป็นรุ่น Midnight Shine Edition นะครับ รุ่นนี้คือรุ่นก่อนปรับโฉมเป็น Midnight Shine Edition นะครับ ราคา 665,000 บาทเท่านั้นนะครับรถสวยคุณภาพเกรด A คันหนึ่ง นะฮะสนใจรีบโทรเข้ามาเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถ ดูหน้าปัดเรือนไมล์กันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะคันนี้ไมล์ 90,000 นะครับ ราคา 665,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รถสวยปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ พร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับอยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วและที่สำคัญนะฮะคันนี้ยังว่างอยู่นะครับยังไม่มีเจ้าของยังไม่ติดจองนะถ้าสนใจคันนี้รีบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าปัดเรือนไมล์ไปสตาร์ทรถกันครับตามมาครับ โอเคครับเราตามมาดูหน้าปัดเรือนไมล์ของคันนี้กันนะฮะตอนนี้ก็สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์คันนี้ก็เป็นไมล์เดิมไมล์แท้นะครับไม่มีการกอไมล์นะครับ นี่ครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ 90,127 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตอนนี้นะครับ ก็ปรับสภาพทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์นะฮะพร้อมใช้งานแล้วนะครับถ้าใครสนใจคันนี้ รีบเลยนะฮะหน้าจอเป็นตัวทัชสกรีนนะฮะมี navigator นำทางให้ครบเลย นี่นะครับ กล้องมองหลังต่างๆก็มาครบเลย นี่นะครับเลขไมล์นะครับไมล์น้อยนะฮะไมล์ 90,100 กับ 27 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะรถสวย คุณภาพเกรด A คันหนึ่งเลยคันนี้ใครได้ไปใช้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วทั้งตัวภายในแล้วก็ภายนอกนะฮะสวยงามเดิมๆเลย นะโครงสร้างเดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำ ตีลังกากับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอนนะฮะรับประกันเลยรถที่เราคัดเกรด A ทุกคันนะครับ นี่นะครับหัวเกียร์สวยใสกิ๊กเลยนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับผม ระบบ Air Auto นะครับผม หน้าจอ DVD Navigator นะครับ ไมล์น้อยไมล์เดิมนะครับไม่มีการกอไมล์นะฮะไมล์ 90,127 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคันนี้ราคา 665,000 บาท เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ขายดีมากๆสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ คันนี้นะฮะไมล์น้อยสภาพสวยจริงๆ ถ้าใครสนใจต้องรีบนะครับ หายากมากสำหรับตัว Fortuner ไมล์น้อยขนาดนี้นะฮะ รถปี 14 ไมล์ไม่แตะแสนนะฮะ ไมล์แค่ 90,000 โลเองเท่านั้นเอง นะฮะค่อนข้างหายากแล้วก็สภาพภายในภายนอกนี่สวยเดิมทุกจุดเลย นะถ้าใครสนใจคันนี้ต้องรีบหน่อยต้องไวหน่อยนะครับผมช้าอาจจะไม่ทัน วันนี้มารีวิวอัปเดตนะครับ อีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับรถที่ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน นะครับ สนใจคันนี้ต้องรีบกันนิดนึงนะครับผมรถมาไวไปไวจริงๆนะฮะ วันนี้วันที่ 24 กันยายนนะครับ เวลาประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งนะฮะโดยประมาณผมก็มารีวิวอัปเดตอีกครั้งหนึ่งสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ Toyota Fortuner ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานรถสวยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะย้ำนะฮะยังว่างยังไม่มีเจ้าของนะฮะถ้ารีวิวคลิปนี้แล้วนะฮะอาจจะมีลูกค้าโอนจองมานะครับ ถ้าสนใจคันไหนต้องรีบนิดนึงนะฮะท่านใดสนใจต้องรีบนิดนึงนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะฮะจองเสร็จแล้วนะครับ เตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผมโอนจองล็อกรถเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ ข้อมูลการจองนะ add ไลน์ได้เลยเดี๋ยวส่งบัญชีบริษัทให้นะฮะโอนเข้าบัญชีบริษัทเพชรยนต์โดยตรงเลย แล้วก็แจ้งสลิปการจองมานะครับ หลังจองแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานนัดเซ็นไฟแนนซ์นะครับผมเตรียมเอกสารไว้รอได้เลยนะครับ รับประกันรถสวยคัดเกรด A ทุกคันนะครับ ไปดูรายละเอียดของโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้กันหน่อยนะฮะ ปรับสภาพแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องสะอาดใสขนาดไหน ตามมาดูกันครับผม เจ้า Toyota Fortuner 3.0V ปี 14 รุ่นก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นรุ่น Midnight Shine นะครับคันนี้ ยังเป็นล้อขาวอยู่นะฮะ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น Midnight Shine ราคา 665,000 บาท เลขไมล์เดิมๆนะครับ 90,127 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ สภาพสวยสดงดงามอย่างที่เห็นเลยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตรีวิว รถปรับสภาพเรียบร้อยนะพร้อมใช้งานให้กับลูกค้าได้รับชมกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ คันนี้นะฮะวันนี้วันที่ 24 กันยายนคันนี้ยังว่างอยู่ ถ้าใครสนใจต้องรีบนิดนึงนะครับ สามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลยเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถมาไวไปไวจริงๆ ถ้า FC ทุกท่านติดตามคลิปผมมาตลอด หรือว่าติดตามในช่องของต้นมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่ารถที่เราเอาเข้ามาคัดเกรด A ทุกคัน แล้วก็มาไวไปไวจริง ๆ อันนี้ไม่ได้โม้นะฮะไม่ได้บีบบังคับให้ลูกค้ารีบโอนจอง แต่ว่าข้อมูลตามที่แจ้งเลยนะครับ รถมาไวไปไวจริง ๆ นะครับ รถสวยคุณภาพเกรด A แบบนี้ นะราคา 665,000 บาท ไมล์น้อยหายากจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของโครงสร้างห้องเครื่องกันครับผมตามมาเลยครับ สวัสดีครับเอาละครับเรามาดูกันว่าโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้นะฮะหลังปรับสภาพแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง เครื่องจะสวยสะอาดใสขนาดไหนตามมาดูกันครับเรามาดูรายละเอียดของโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้กันนะครับเจ้า Toyota Fortuner 3.0V ปรับสภาพแล้วนะฮะห้องเครื่องสวยใสขนาดไหนตามมาดูกันครับ นี่นะครับตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตรนะครับเป็นตัว D4D ขับเคลื่อน2ล้อเชื้อเพลิงดีเซล สภาพเครื่องทำงานเดิมๆเลยนะครับ ตัวคานหน้านะฮะเดิมๆเลยนะครับนี่ครับตัวคานหน้าเดิมๆตัวเลขตัวโค้ดเม็ดอาร์ตต่างๆสวยเดิมนะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบเลย นะครับผมสวยใสเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวคานหน้าเดิมๆเลยนะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะตัวโค้ดตัว R ตัว L อยู่ครบเลยแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติ นะครับผมแก้มเดิมๆเลยนะฮะตัวแก้มนี่หัวน็อตไม่ขยับเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายหรือแก้มขวาแก้มหัวน็อตไม่ขยับเลยแล้วก็ตัวแผ่นเพจนะฮะ แผ่นเพจเรียบนะครับตัวเลขคมชัดนะฮะหมุดเพจนะฮะไม่มีการตอกย้ำไม่มีการงัดแงะนะครับหมุดเพจเดิมๆนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์มก.อยู่ครบเลยนะฮะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะฮะไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงใหม่นะครับ นะฮะเป็นฝากระโปรงเดิมๆคู่ตัวเลยนะครับ นี่ครับฝากระโปรงเดิมๆคู่ตัวเลยนะฮะแต่ตัวฝากระโปรงเนี่ยมีการ ถอดไปเก็บสีนี่นะฮะ เก็บสีในส่วนของตัวฝากระโปรงนะฮะเก็บคราบริ้วรอยหรือว่าตัวสะเก็ดหินต่างๆนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองแต่ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากับเครื่องกับสีแน่นอนนะครับผมตัวคานเดิมๆเลยส่องเข้าไปด้านใน ยังไงก็เดิมนะครับผมนี่นะฮะส่องเข้าไปด้านในยังไงก็เดิมนะฮะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะฮะเครื่องยนต์ทำงานปกติเลยนะฮะตัว หน้าคลัตช์ตัดปกติเลยระบบต่างๆทำงานปกตินะครับ นี่แหละฮะความสวยสดงดงามของเจ้า Fortuner คันนี้นะฮะไมล์ 90,127 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ Toyota Fortuner ราคา 665,000 บาทเป็นรุ่น 3.0V ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2014 สีบรอนซ์ สวยๆแบบนี้นะฮะยังว่างอยู่ถ้าใครสนใจรีบเลยนะฮะ สามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้นะครับเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะฮะ และเตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะฮะต่างจังหวัด ทั่วประเทศและปริมณฑลนะฮะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านหรือที่ทำงานเลยทีเดียวเรื่องผ่านแล้วก็เดินทางมารับรถได้เลยนะครับเราเตรียมรถไว้ standby รอส่งมอบนะฮะปรับสภาพให้สวยกริบเลยนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับรถสวยคุณภาพเกรด A ไมล์ 90,000 ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกอไมล์ราคา 665,000 บาทเท่านั้น Toyota Fortuner 3.0V ปี 2014 จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเบอร์โทร 095-0566926 หรือว่ากดลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลย เพิ่มเพื่อนและทักทายมาคุยกันได้นะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณ FC YouTube ทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ รับชมก่อนใครนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ